แล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟังอยู่เวลานี้วันนี้ก็คุยกันถึงความรู้สึกตามความเป็นจริงความจริงคัดเสก่อนที่ต้องลบทิ้งไปรู้สึกว่าพูดตรงความรู้สึกตามความเป็นจริงเกินไปที่ว่าเกินไปก็เพราะว่า พูดตรงตๆเมื่อเลยสงสัยว่าบรรดาท่านผู้ฟังจะมีถ้ามีคันติดีก็ดีอยู่ถ้ามีคันติไม่ดีก็จะเกิดสร้างความโกรธแค้นขึ้นมาจะเป็นการลำบากเพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าภาวะของประเทศที่พูดนี้เป็นวันที่สิบเป็นวันที่สิบเจ็ด ก็กระดาคม2,527เพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าตามมหาวิทยาลัยต่างๆมีการเคลื่อนไหวมากเนื่องจากทางราชก,การจาับบุคคลที่กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ข้อที่จริงนี้จะเป็นประการใดก็เป็นเรื่องของาทาบัก,การก็ไปเหตุผลก็แต่ละฝ่ายแต่ฝ่ายพระน้นไม่เกี่ยว แต่ความจริงไม่เกี่ยวถ้าพูดเรื่องของพระตามความเป็นจริงถ้า,านคนานึ่กลุ่มหนึ่งเกิดการไม่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งทึ่ไม่เกี่ยวกับการจับการกลุ่มเป็นเรื่องของทางศาส,สนาก็จะกลายเป็นว่าผมเป็นปัจจัยสร้างความแตแกแยกของบุคคลขึ้นในพระศาสนาทางบ้านเมืองกําจะทะเลาะกัน เราศาสนาก็เริ่มทะเลาะก,กันอีกก็เป็นการไม่ดีเร่งขอเปลี่ยนดีลาสมัยก็ตามความขอพูดตามความเป็นจริงเหมือนกันแต่วงดอาการเครียดที่ผ่านมาเสียวันนี้ก็ขอประรบเรื่องมโนมยิธิคำว่ามโนมยิธินี่แปลว่ามีริ์ทางใจบรรดาท่านพุทธบริษัทและญาติโยม ที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนทำได้แล้วทั้งหมดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่เข้ามาบวชในวัดนี้ต้องทำได้ก่อนเมื่อทำได้แล้วก็พยายามจะให้เสื่อมเสียถ้าปล่อยให้เสื่อมจะถือว่าเป็นการปรามาตพระพุทธเจา้าเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจา้าหากว่าจะมีใครถามว่าทำไมจะต้องสอนมโนมยิธิ ซึ่งมีคนหลายกลุ่มหลายคนหลายคนนี่ความจริงเขาไม่ได้พูดที่อื่นบางคนก็มาพูดใส่หน้าผมเองว่าสอนนอกรีธตอกรอยไม่เป็นเรื่องไอ้คำว่าสอนนอกรีตรอยนี่บางทีเขาังคิดว่าผมเป็นแบบพระกัปติราพิกูุที่ในพระวินยัยท่านบอกว่าตายจากความเป็นคนไปนเกิดนเวจีมหานรก แล้วก็พายโยมกับน,น้องสาวลงอาวจีมหานรกด้วยเฉพาะท่านกัปปิละเมื่อลงอเวจีลลวจแล้วขึ้นมาเป็นปลาสีทองเกล็ดสีทองพระพุทธเจ้าถามตามความเป็นจริงเสียใจเอาหัวตีข้างเรือตายและไปเกิดในเวจีมหานรกใหม่ความจริงผมเป็นหนักใจแบบท่านกัปิละ เพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้าที่ให้ไว้ถ้าท่านคนใดเห็นว่าไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวก็จงคิดว่าพระุทธเจ้าไม่เป็นเรื่องโดยก็แล้วกันที่พุกล่านี้ผมไม่ได้ประน,นามพระพุทธเจา้าแต่ว่าเมื่อท่านทั้งหลายเห็นว่าความรู้พระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าท่านผู้นั้นไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจา้าเป็นเรื่องของท่านผมปฏิบัติตามไม่ได้ บางท่านก็หาว่าเป็นการสะกดจิตบ้างความจริงการสะกดจิตนะต้องเป็นเหมือนกันหมดทำอะไรทำเหมือนกันรู้อะไรรู้เหมือนกันต้องทำได้เหมือนกันทุกอย่างเพราะถูกจิตบังคับแต่การที่มาฝึกนี่ทุกคนไม่จะได้เหมือนกันบางคนวันเดียวได้บางคนสองวันได้บางคนั้งสามวันได้แต่ก็มีบางรายที่สี่วันเริ่มได้ และบางท่านบอกว่าเป็นการเป็น,ปนโอภาษแสงสว่างอันนี้ก็ไม่ถูกคำว่าโอภาษแต่เป็นแสงสว่างเฉยๆเป็นผลการเจริญสมถะภาวนาบวกวิปัสนาภาวนาถ้าหลับตาไปแล้วจะเห็นแสงสว่างถ้าข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างบนอันนี้ก็เคยผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่มโนยิธิบางท่านบอกว่าเป็นโอปาทาน 佛าทานได้เป็นการยึดมัน่นถือมัน่นจะต้องรู้อยู่ก่อนคิดไว้ก่อนว่าภาพนั้นภาพนี้เป็นยังไงถ้าไปเจอแบบนั้นอย่างนี้ได้佛法ทานคือยึดถือภาพไม่ยอมปล่อยจะต้องเป็นเหมือนที่ฉันเห็นมาก่อนคิดไว้ก่อนจึงจะถูกต้องอันนี้ก็ไม่ใช่อีก <c oughs> แล้วที่ผมพูดอย่างนี้นะขอบรรดาเพื่อนพิสุสมนเนทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ก็จงอย่าไปโกรธพูด,พดท่านพูดเพราะท่านเข้าใจผิดท่านไม่ได้เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนก็เปเรื่องของท่านถ้าคิดว่าทําไมจะไม่ศึกษาก็ต้องนึกถึงตัวเราเองตัวเราเองท่านก็ดีผมคุณก็ดีผมก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีเดิมทีดีเดิมทีดเดียวเราก็เชื่อนรกสวรรค์แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ขอ <c oughs> โทษต้องกินน้ํา ไม่ป่วย <c oughs> อาการป่วยเครียดมากเดินก็งงนั่งก็งงแต่ก็เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อความดีของบรรดาญายโยมบริษัทก็ทำก็ <c oughs> เป็นนั้นว่าเราก็มาพูดตามเรื่องของเราเรื่องเมื่อกี้ทิ้งไว้กินน้ำเอื้อเดียวหายไปเลยผมไม่มีหนังสรรือผมไม่ได้ซืมม้อหนังสรรือมา ด้วยความรู้สึกของผมมีอย่างหนึ่งคือว่าผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เร็วมากในสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กเรื่องนรกเรื่องเทวดานี่ผมพบมาก่อนผมเชื่อเพราะทุกอย่างถ้าไม่จิตผมไม่พบมาก่อนนี่ผมไม่เชื่อผมก็เป็นคนประเภทหนึ่งที่เราไม่ยอมเชื่อลอยๆ จะต้องมีเหตุมีผลมีประสบการณ์เองที่มีเหตุมีผลแล้วผมก็ยังไม่เชื่อต้องชนเองแล้วต่อมาผมเป็นพระแล้วก็ผมเรียนนักธรรมเรียนบาลีแล้วผมได้บรรดาพูดผมได้พยายามพูดธรรมบรดาญาโยมพุทธบริษัทเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ท่านเชื่อแต่ก็ไม่หมดการแครงใจ ต่อมาเป็นนักเทศเทศเท่าไรญาติโยมก็ไม่หมดการการแข่งใจยังมีความรู้สึกเนี่ยเราเลวเหลือเกินที่กินข้าวของญาติโยม้าพนอนท่าสบายที่ใช้ญาติโยมก็หาให้สถานที่อยู่ญาติโยมก็หาให้แล้วก็การป่วยไข้ามาสบายญาติโยมก็หา,ายหารัากษา,าโรคให้รักษาหมอมาให้ แต่ว่าเราไม่สามารถจะสนองความดีของญาติโยมได้ตามความเป็นจริงไม่สามารถจะเพื่องอารมณ์ของท่านได้มีความรู้สึกว่าเร็วมากทั้งทัๆที่ความรู้นี่มีอยู่จึงได้บารารอบว่าความรู้ขององค์สมเด็จพระบรมครูคือ <c oughs> พระพุทธเจ้าความรู้ที่ท่านสอนไว้ที่บรรดาพระโบราณอาจารย์คือท่านไทรละ่ะ ท่านพระพุทธโคสาจารย์ที่อยู่เมืองสะเทิลมสุธรรมวดีท่านกุณาเขียนวิสุตธิมรคเวลาที่อยกแปลพระไตรปิฎกให้บรรดาพระรลานทั้งหลายเหล่านั้นตรวจถ้าวิสุตธิมรคเขียนไม่ถูกต้องเขาไม่ยอมให้แปลพระไตรปิฎกจากภาษาสิงหนมาเป็นภาษามาคตท่านก็พยายามเขียนเขียนแล้วเขาไม่ตรวจถูกต้องจึงได้ยอมให้แปลพระไตรปิฎก ผมก็มีความมั่นใจว่าในฐานะที่พระพุทธโกสาจารย์แห่งเมืองสุธรรมวดีทนเป็นพระอรหันต์ปฏิสมิธายานและบรรดาพระที่ลางกาที่เป็นผู้ตรวจสอบ <c oughs> ตั้งก็เป็นพระอรหันต์ฉะนั้นความรู้ที่พระพุทธโกสาจารย์นุจนาไว้ต้องไม่ผิดคณะสงฆ์จึงยกเป็นระกคลพิเศษเป็นหลักสูตรเขาประเนแปดประโยค แต่ว่าถ้าถือในวิสุทธิมรรคจริงๆผมปฏิบัติมาตามสายนั้นมันใช้เวลามากจริงๆผมบทมาแล้วใช้เวลาเกือบสองเดือน <c oughs> จึยสามารถทำวิชานี้ได้แต่ถ้าทําได้แต่ท่านอย่านึกว่าผมนะ่าเป็นคนวิเศษวิโสนะความรู้ที่ผมมาสอนพวกท่านก็ดีหรือว่าที่ผมส่งไว้ได้ก็ดีมันเป็นความรู้เป็ด เป็นเศษความสามารถของดาพระอาารอานันต์ทั้งหลายท่านแต่ก็เราสามารถจะรู้จักสวรรค์นรกกันได้ก็อย่างดีผมก็แต่ว่าในวิสุทธิมรรคคือพุทธโฆสาจารย์ทรกัณนาไว้ว่าบุคคลผู้ใดถ้าเคยได้แล้วมันไม่ใช่ก่อนอย่างทิพยิุุยานเป็นต้นท่านบอกว่าไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางทำกสิน งเห็นแสงสว่างจากช่องฝาที่ลอดมาเมื่อจับแสงสว่างเป็นอารมณ์ก็สามารถจะได้ทิพยคุญานได้ผมก็มาคำนึงถึงเรื่องนี้ว่าคนที่เกิดมานี้ที่ดีมีมากที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนมีสีเหล่าขึ้นหนึ่งอุคติตันยูมีกำลังใจเต็มพร้อมในการปฏิบัติ พร้อมจะได้มีความสามารถพรอ้อมท่านประเภทนี้ฟังคำหัวข้อแค่หัวข้อเท่าน,นั้นก็สามารถจะเข้าใจปฏิบัติได้ทันทีทันใดสองวิปติจันอยู่ท่านประเภทที่สองนี้มีกำลังใจดีแต่ความฉลาดน้อยไปนิดหนึ่งฉลาดน้อยกวกก่าก่อนแนะนำได้เพียงหัวข้อไม่เข้าใจตอ้องทิบายจงเข้าใจทำได้สามปฏนัยยะ ท่านโบน้มีกําลังความดีพอคนแต่สามารถจะเป็นพระอริยจเจ้าได้แต่ต้องปลุกปล้ำกันหน่อยจริงจะเข้าใจถ้าสอนผ่านไปผ่านมาอันนี้ไม่เข้าใจ,ต,จต้องจำต้องจํงาจี้จำชัยซ้ําแซะกันแล้วก็สี่ประทับประมะท่านโบนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลเป็นคนที่ไม่เอาไหน เพื่อที่เยกว่าสอนเท่าไรก็ไม่รู้จักจําปฏิบัติเท่าไรก็ไม่มีผลเพราะอากูสัครอบงํามากคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าทรงหลีกเนระบรรดาเพื่อนพิสุสมันเณรคนปรารภอย่างนี้จึงปลารภว่าพระรมคาสั่งสอนพระองค์สมเด็จประจนสีสมัยเมื่อพระองค์ยังอยู่พูดไม่กี่คำใช้เวลาไม่นานคนก็บรรุมรรคผลมีอยู่ แต่เมื่อองสมเด็จพระบรมโคน,นิผ่านไปแล้วบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านพูดหน่อยเดียวคนก็บรรลุมรรคผลแต่ว่าความรู้ที่องสมเด็จพระทสสพลสอนไว้ต้องมีต้องมีไม่ง่ายง่ายกว่าที่ผมศึกษามา <c oughs> มยัางได้พยายามค้นคว้าค้นคว้านั้นไม่ใช่ปัญญาของผมเองนะครับต้องถือว่าค้นคว้าหลักสูตรที่พระทธเจ้าทรงสอน เมื่อพบแล้วประมาณสี่สิบอย่างเสร็จลองมาปฏิบัติก็รู้สึกว่าทำง่ายแต่ว่าง่ายจริงๆจะต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันแต่ก็อย่าลืมว่าผมเคยฝึกมาแล้วต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันถ้าชาวบ้านในเวลาเจ็ดวันเขาไม่ไหวถ้าพระเจ็ดวันบางทีชาวบ้านอาจจะต้องใช้เวลาถึงเจ็ดเดือนเพราะชาวบ้านไม่มีเวลาทำแน่ จึงได้คิดว่าจะต้องหาความรู้ที่ง่ายที่สุดและมีผลสมาเสมอกันแปรจึงไปได้หลักสูตรนี้มาหลักสูตรนี้จะได้มาต้องใช้เวลาจริงๆ23ปี23ปีไม่ใช่พระใช้ปัญญาคนวาเองหาบุคคลขึ้นหลักสูตรหาได้แต่ต้องหาบุคคลที่ทำได้ด้วย คนที่ทําได้ต้องมีแล้วก็ต้องการฝึกดูเพื่อพิสูจน์ก็เป็นั้นว่าความรู้อันนี้นะที่ผมก็ไปได้มาจากอาจารย์สุขทึ่งท่านเป็นฆราวาสมรรดาเพื่อนพิสูจน์สมณีแปลกใจไหมครับที่ผมยอมตัวไปเป็นลูกศิษย์ฆราวาสท่านอาจจะแปลกใจหากว่าท่านมีมาณะทิฏฐิ ถ้าท่านมีมณะการถือตัวถือตนท่านแปลกใจแน่ว่าพระไม่ควรจะน้อมตนเข้าไปเป็นเป็นิิษีราวาิแต่ว่าคนอย่างผมเสอย่างผมยังไม่เคยคิดว่าผมดี <c oughs> ยังมีความรู้สึกว่าผมเหลวแล้วก็ผมโง่ทั้งนี้เพราะอะไรโง่จริงๆริงกินข้าวของญาติของโยมญาติโยมเลี้ยง สถานที่ญาติโยมหาให้ผ้าพนทศบายญาติโยมให้ยารักษาโรคหมอรักษาโรคหมอยงก็ให้แต่ว่าผมเป็นคนอย่างไรไม่สามารถจะสนองกําลังใจของญาติโยมให้เข้าใจสวรรค์โลกจริงๆได้ดังนั้นผมคิดว่าในเมื่อผมยังเลวอยู่ถ้าใครเขาดีกับผมผมยอมรับเป็นครูผมเคยรับคําแนะนําของเด็กแค่อายุสิบสอง ให้เหตุให้ผลนี่ผมเชื่อแต่คนนั้นไม่ใช่ใครพนุสีของผมเองนี่ระบรรดาเพื่วิสุทธิสมณีน,น,นิสัยผมเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครมาเบ่งอดอดเลวนะไม่ใช่อด,ดีอันนี้ผมยอมไม่ได้เขาไม่ยอมไม่ได้ไหมายความว่าจะไปโชนตีกับเขาผมก็ไม่ยอมรับคําแนะนําของเขา ว่าคนผู้นั้นต้องมาแบบดีมาตามดีลาของพระพุทธเจ้าผมยอมรับจะได้ความรู้นี้ต้องถือว่าเป็นประวัติส่วนหนึ่งของผมขณะที่ผมไปพบท่านอาจารย์ศุขมันเป็นการบังเอ,เอิญจริงๆครับที่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆท่านกําลังเอางี้ก็เล่ากันอาจารย์ศุขเวลานั้นท่านก็ดื่มเหล้าว่าเรื่องแปลก แล้วก็คนมากินเหล้าวงเดียวกันเกิดท่าไทยว่าวไอ้สุขขอประธานภัเขาไม่เดยกท่านอย่างนั้นนะเรื่องตามข่าวคำที่ได้ยินมาไอ้สุขก็ว่ามึงสอนคนไปสวปรรค์ไปนรกได้ใช่ไหมไอ้าจารย์สุขก็บอกว่าใช่คนนั้นบอกกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อสวรรค์มีนรกมีกูก็ไม่เชื่อความสามารถในคําสอนของมึงเอาคนแล้ว แมื่เกิดการท่าทายอาจารย์สุกับบอกว่าถ้าหาก,กว่าโกสอนให้มึงเห็นนรกได้หรือวเห็นสวรรค์ได้มึงจะยอมเสียเล่ากูหนึ่งขวดไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้คนนั้นก็ยอมคนนั้นก็เลยบอกว่าถ้ามึงทําให้กูไปไม่ได้มึงต้องเสียเล่าให้กูหนึ่งขวดถ้าสองเกิดท่าทายกันก็มาหันหน้ามาทีผมก็บอกว่าพระคุณเจ้าเป็นพยานด้วยนะครับ ผมก็เลยนึกดีวันนี้เป็นกรรมการขี้เมาแต่ผมไม่ได้เมากับเขาเปนน็นเพราว่าถ้าอาจารย์สุทธท่านสั่งหาดอกไม้มาสามดอกดอกละหนึ่งสีซึ่งมันหาไม่ยากมีข้างๆตัวคนนั้นก็เด็ดมาเอาทูบมาสามดอกเอาเทียนดีกบูชาที่เรียกว่าเทียนหนักบาทความจริงมันหนักมาถึงบาทมาหนึ่งเล่ม แล้วใช้สตังหนึ่งสลิงยกครูแล้วใช้เหล้าหนึ่งขวดอันนี้แปลกผมก็นั่งนึกในใจว่าเออ,อเรื่องเพิ่อย่างนี้เดี๋ยมันไม่น่าจะมีเหล้ามียาแต่ก็นั่งดูเขา <c oughs> จะทำยังไงกันต่อมาถ้าอาจารย์สุก็ไปกริง้งพกตงข้าวมาพกตงข้าวนี่จะเข้าใจไม่เข้าใจเพราะไม่อธิบายให้คนนั่งนั่งที่นกพกตำข้าว แล้วก็ท่านให้ภาวนาวันมะพะทะอันนี้แปลกไม่มีวิธีกรรมอะไรเลยหลังจากนั้นท่านก็ใช้ทางทางม,มมณฑลมเมืม่อพร้อมมนฑแล้วท่านก็ยืนอยู่ใ,ใกล้ๆท่านบอกว่าท่านภาวนาวันโมทายะเป็นการควบคุมหลังจากนั้นเสร็จสักครู่หนึ่งท่านก็เอาทุบหอมจุดก็ไปโรยก่าค่ายมบุคให้ได้กลิ่นหอมแล้วก็กระดาษจุดไฟ ช่วยแสงสว่างไปไปไปส่องที่ข้างหน้าไม่ใช่ถึงเนื้อนะให้สว่างท่านถามแม่สว่างแลดีอย่างสวาง่าง,สวางแล้วดีอยงคนนั้นบอกสว่างแล้วสว่างแล้วถ้านก็ดับไฟดับไฟแล้วท่านก็ถามสว่างได้อย่างบอสว่างแล้ว <c oughs> เห็นแสงเขาขาวพุ่งลงมามีไหมแสงสว่างแล้วพุ่งออกไปมีไหม <c oughs> คนนั้นบอกว่าเห็นแสงสว่างพุ่งลงมาจากข้างบนท่านก็เลยบอกท่าอย่างนั้น <c oughs> ตัดสินใจพุ่งกายไปตามแสงทันทีคนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ออกจากกายแล้วท่านเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นตั้งใจไปนรกคนนั้นก็บอกวเวลานี้ถึงนรกแล้วเมื่อถึงน,นรกแล้วก็อธิบายความเป็นมาของนรกถูกต้องตามไตรภูมิแล้วก็ถูกต้องตามที่ประสบมาตามพระบาลี ผมฟังแล้วก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ก็เป็นว่าไปไปมาคนนั้นพบนรกหลายๆขุมตามที่เราเข้าใจผมก็แปลกใจเป็าเรื่องที่อย่างนี้พระมีสินแท้ๆไปไม่ได้แต่คนที่เล่าเมายาไปได้และแต่อมาคนนั้นก็ร้องบอกว่าอยากจะพบคุณปู่ที่ตายไปแล้วถ้าอาจารย์สุขบอกว่านึกถึงก็อยายมท่าน เชิญท่านมาสงเคราะห์เพราะนั้นก็บอกเวลานี้ท่านปัยายมท่านมายืนข้างข้าแล้วให้ถามท่าน่าบอกท่านว่าคนปู่ชื่อน,นั้นชื่อน,นี้ตายไปเมื่อไรเวลานี้อยู่ในนรกไหมก็ปรากฏว่าคนนั้นบอกมาว่าพระยายมท่านบอกว่าในนรกไม่มีคนนี้แต่คนนี้มันมีชีวิตอยู่มีความดีมากท่านเป็นคนดีมีความดี แล้วการประการที่สองคนนี้มีสินห้าครบพ้นมานานใช้เวลาประมาณถึงสามสิบปีแล้วก็มีความเคารพในพระพุพทธเจ้าละพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงคนนี้มีจิตอยากจะไปนิพพานแล้วอาจารย์สุขก็บอกว่าถามท่านเญญยมท่านปณนิพานได้อย่างท่านเญญยมบอกว่ายังคนนี้ไปอยู่ชั้นดดสิทธ์เพราะก่อนจะตายเป็นประโสดาบัน คนนั้นก็ถามว่าพระโสดาบันมีความประพฤติอย่างไรบ้างแล้วก็บอกว่าหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่มันจะต้องตายคือไม่ประมาทในความตายสองเขาเพต่อพระพเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงแล้วสามมีศีลห้าบริสุทธิ์สี่จิตต้องการจุดเดียวคือนิพพานถ้าอย่างนี้มาเป็นประโสดาบันแล้วกวาบบาปกรรมทั้งหมด จะไม่สามารถลงโทษต่อไปอีกถ้าไปถึงนิพพานไม่ได้อย่างชั้นฤทสิ์ต่อไปก็สามารถมาฟังเทศจะพระสิอ่านจบเดียวจะเป็นพระอรหันต์เป็นปานิพพา์เลยแล้วคนนั้นก็เลยหันไปถามท่านว่าคนอย่างผมจะเป็นพระโสดาบันได้ไหมเสียงบอกว่าพยายมบอกอย่างนี้มันไม่ได้ดอกอย่างนี้ต้องเป็นสัตม์นรก เพราะการจะมาเนี่ยกินเหล้ามาเหล้าในี่กินเฉยๆไม่มีโทษอย่างอื่นก็ต้องตกโลหกุมพีแล้วท่านก็ชี้ให้ดูโลหกุมพีเพราะนั้นล้องวัดตายแล้วพยาโยบอกนี่เหล้าเฉยๆนะกินเหล้าเฉยๆถ้ากินเหล้าล้วโก,กหกมาเทศยังมีอีกขมหนึ่งกินเหล้าลทําร้ายคนอื่นมีอีกขมหนึ่ง ้าบาปหนักกว่านี้ต้องลองข้มใหญ่อันนี้เป็นนรกเป็นนรกเล็กๆเศรษนรกพระโยมมาโลกีนรกเสียงขานั้นบอกว่าเวลานี้ก็มลงกราบพระยาโยมว่าถ้าผมจะเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์และปฏิบัติตนอย่างี่ยจะไปมังู่ได้ไหมพระยาโยมท่านก็บอกว่าได้ทําไมจะไม่ได้ให้ลืมความชั่วทั้งหมด าาอาณาธินากาเมมุสาสุราที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด <c oughs> เลิกกันไม่คิดถึงมันนับต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ลืมคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะตายถ้าเราตายแล้วไม่ยอมมานรกอก่างที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นทุกข์เราต้องการไปจุดเดียวคือนิพพานถ้าไปสวรรค์หรือผมหมดบนวาสนาบารมีต้องพุ่งหลาวลงนรกเพราะบาปเก่ามีอยู่ ดังนั้นเรื่องอย่างเดียวคือปณิพาน์อารมณ์ทั้งอย่างนี้ถ้าส่งตัวเขาเรียกาโสดาบันบาปทั้งหมดที่ทํามาแล้วไม่ทําต่อไปตรวความท่านคุยกันอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมงเศษผมก็จะยขอระรับ <c oughs> ไม่พูดมากไปาะว่าคนนั้นก็ถอโตัวกลับจุดเดิมท่านลุกขึ้นกราบอาจารย์สุขและขอมอบเล่าพิเศษเงินค่าเหล่าให้รับตังก็เลยบอกว่า เขาหันมาทางผมว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นที่ว่าสินห้าผมจะครบโทนครับแล้วก็ผมจะไม่ลืมความตายเพราะนรกแล้วไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหล้านี่โอ้โหผงกินหน่อยเดียวคนนรกเบิดมันคึอคึคึบคึอันนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วก็ปลายฏนว่านับตั้งแต่เวลานั้นจนบ่าวันนั้นเขาให้เหล้าอาจารย์สุขอาจารย์สุขก็ขลเลิกกินเหมือนกัน ด้วยความจริงอาจารย์สุขท่านทําได้น่าจะเลิกกินเหล้ามาต่ปรากกว่าอาศัยคนนั้นเป็นพิเศษเป็นเหตุให้อาจารย์สุขก็ไม่กินเหล้าแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ไม่ละเมิดศีลห้านี่คบรนดาท่านพุทธบริษัทของดีย่อมมีในที่ทุกสถานถ้าเราจะบปรนามคนเมาว่าคนเมาเลวมันก็ไม่ทุกความดีก็มีอยู่ ตอนนี้ผมเป็นพระนี่ครับผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวกว่าคนเมาแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาไหว้ผมผมไม่ได้ไหวช้ชาวบ้านความ,มารู้กับเจรอยเพียงเท่านี้ผมไม่สามารถจะมีมาแจกญาติโยมพุธบริษัทนี่ผมเลวเมากผมมีความสุขเวลานั้นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเลวอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกเลวหนักขึ้นนี่ระบาดทานยัางหลายก็ผมก็ยอมรับตามความเไ็นจริงว่าผมเลวแต่ผมจะพยายามเปลื่อนความเลวเปล่องได้นิดนิดหน่อยหน่อยความจริงผมก็มีความรู้สึกว่าความรู้มโนยิทธิที่ผมให้ญาติโยมพุทธบริษัทมันยังน้อยกว่าความดีของบรรดาญาติโยมท้งหลายที่ส่งคระผม แล้ต่อมาก็ขอประทานอภัยธรรดาย,ยาโยมพุทธบริษัททั้นหลายที่นั่งที่นี่ประมาณสองร้อยคนเศษวันนี้น้อยหน่อยนะวันนี้น้อยหน่อยที่สนองคุณญาติโยมได้ไม่เป็นไปตามความประสงค์ต้องขออภัยแล้วก็ทุกคนตั้งใจปฏิบัติมันจะเล็กเล็น้อยนอยก็ตามขอสนองได้บ้างกับพอคุณนะก็ถือว,ว่าดีพอประมานว่าสําหรับวันนี้ธรรดาท่านหลาย มองเวลาไปมันก็เลยอสองนาทีผมตั้งใจคิดว่าจะพูดอีกอันหนึ่งที่มีประสบการณ์มาตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผมผมก็ตัดสินใจว่าเอาละขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุขแต่ว่าผมไม่กินเหล้าไม่เป็นมาตั้งแต่เกิดไม่ไม่มีเหล้าไปอาชีพเรื่องเลาปอาชีพที่ไม่เอาแน่แต่ว่าเวลายกครท่านถ้แปลก วันนั้นสําหรับผมอาจารย์ศกเวลายกไหว้โผท่านไม่ต้องการเล่าเลยไม่มีสุรายาเมาไม่มีอะไรทั้งหมดตัวท่านยุเองท่านเลิกเมาดีมากวันหลังนะความจริงวันนั้นก็ขอเรียนท่านเห็นผลแล้วเนี่ยขอเรียนจากท่านท่านต่างท่านก็ขอเลาบอกเอาวันหลังสิครับวันพรุ่งนี้ผมจะแนะนําให้อลาบันดาเพื่พิสูจน์ทั้งหลาย เมื่อวันลุกขึ้นท้าก็มาแต่มาแล้วจะพูดอะไรกันได้ล่ะสัญญาณบอกหมดเวลาเทปเสียงจะหมดแล้วก็ขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสิิีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลยังมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี